สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้ล่าสุดที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีฝนตกหนัก นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห ตอนนี้เราจะไปถ่ายน้องต้นข้าวได้หรือเปล่า แมงกะบี้รอป๋าหยดมารับนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าผมเอามอเตอร์ไซค์ไปไม่ไงก็ไม่รอดนะครับ นี่นะครับแต่ผมจะเปิดประตูออกไปให้ดูนะครับ อ่า เอาเจ้าแบ็คเจ้าแบ็คมานอน อยู่ข้างหน้านะครับเจ้าแบ็ค นี่ครับฝนตกหนักนะฮะ ฝนตกหนักเลย นะครับ ดูดิทุกคน โอ้ เปียกปอนเลยนะครับ นะครับทุกท่าน ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศอย่างนี้ต้องทำอะไรครับนอนครับ หน้างานวัดยกกระบัตรจะเป็นอย่างไรเนาะ ท่าม่วงกาญจนบุรีฝนตกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับแล้วก็อยู่กับเจ้าแบ็คนะฮะ นี่แบ็คอยู่กับเรา ฮะ แบ็คนอนเฝ้าหน้าเหรอ ฮะ นอนเฝ้าหน้าเลยฝนมันตกกันเนี่ยอยู่นี่แหละ ไม่ไปไหนหรอก <laughs> เจ้าแบ็คเจ้าแบ็ค อ่าเจ้าแบ็คนอนเป็นเป็นเพื่อนแมงกะบี้อยู่หน้าห้องนะครับทุกคน นะเจ้าแบ็คหนาวไหม เกาอะไรล่ะแบ็ค เออ เอาอะไร อืม อยู่กับแบ็คอยู่กับแบ็ค ตอนนี้ตกเยอะนะครับทุกคน นะครับ เพราะว่าบ้านเรือรีสอร์ทมันก็เป็นลักษณะบ้านสวนนะเนาะ นะครับ ไม่รู้หน้างานจะเป็นอย่างไรบ้างนะนะครับ ที่ท่าม่วงฝนตกเรียบร้อยนะครับ น้ำจึ่งเลยตกแป๊บเดียว โอ้โหไหลมานี่แล้ว นี่นะครับ ไหลมานี่แล้ว ชุ่มฉ่ำนะทุกคน เพราะที่เนี่ยต้นไม้เยอะก็ชุ่มฉ่ำแหละ ต้นไม้นะชอบฝนนะครับ อ่า อืม ก็สุดยอดเลยนะครับ ด้านหลังนะ สายฝนโปรยปลายหนักซะด้วยทุกคนนะตกหนักกันเนี่ย อืม โอ้ ไม่มีทีท่าว่าจะเบาเลยนะครับตกหนักตลอดนะครับ ดีแล้วที่ผมไม่ออกไปไหนอะ ผมก็โหลดคลิปอยู่ในห้องนะครับ อืม สายฝน ตกเยอะมากเลยทุกคน สายฝนโปรยปลาย นะครับ ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็รอป๋าหยดนะครับ รอป๋าหยดอยู่ที่รีสอร์ทบ้านเรือนรีสอร์ท หน้าฝนน่ะถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะลำบากเจอฝนต้องหลบ เพราะว่าฝนตกขนาดเนี้ย เปียกนะครับ ต่อให้ใส่เสื้อกันฝนมันก็ฝนก็สาดมันก็เปียกอ่ะนะครับ อืม อยู่กับเจ้าแบ็ค เจ้าแบ็คนอนอยู่ ดม ดมอะไร ดมอะไรไม่รู้ ดมอะไร ดมอะไร เออ แบ็คดมอะไร อ่า ดมอะไรแบ็ค อ่า ฝนตกก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับ น่าเหงาไปสินะครับ จริงๆฝนตกมันก็ดีนะครับ บรรยากาศมันเย็นเย็นนะครับ ไม่ร้อน ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยร้อนนะครับ เอฟ ซี รู้ไหมครับว่าหน้างานวัดยกกระบัตรเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ามีโดมนี่ นะครับ ที่งานรู้สึกว่าจะมีโดมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น มันก็ไม่กลัวฝนหรอก แต่ว่าคนที่จะมาเที่ยวงานนี่แหละ เขาจะเข้ามาไม่ได้ เอ่อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าช่วงเวลาที่น้องร้องเพลงเนี่ย ฝนจะตกเยอะขนาดนี้ไหม นะครับ แต่ที่ท่าม่วงเนี่ยตก ตกเยอะมากๆเลยนะครับทุกท่าน นะครับ แป๊บเดียวไหลเจิ่งนองเลยนะครับทุกคน ไหลเจิ่งนอง จังหวัดที่ เอฟ ซี อยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกไหม จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอท่าม่วง ตกหนักครับ นี่เบาลงแล้วนะ เมื่อกี้หนักกว่านี้ จนตอนนี้น้ำจึ่งแล้วครับ เนี่ยน้ำเต็มแล้วเนี่ย ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ พักอยู่ในรีสอร์ทแล้วเนาะ ยังไม่ได้ไปไหน ก็โหลดคลิป short คลิป reel นะครับ ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันที่ผมถ่ายไว้เมื่อคืนนะ ตอนนี้ก็บ่ายสามสี่สิบสองแล้วนะครับ ก็คาดว่าป๋าหยดน่าจะมาประมาณสัก เหมือนเหมือนเมื่อวานแหละ เมื่อวานป๋าหยดมาเร็วอยู่มาประมาณ ไม่ถึงห้าโมงมั้งนะครับ เมื่อวานเนี่ยประมาณห้าโมงเย็น นะครับ หรือห้าโมงครึ่งนี่แหละแต่ว่าไม่เกินหกโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าป๋าหยดมาก็คงจะได้โทรหาผมแหละนะครับ เมื่อวานเขาก็โทรหาผมนะ อ่ะตอนนี้เราก็ โหลดคลิปของเราไปอยู่ในห้องครับ เพราะเราไม่ได้เปียกอะไรนะครับ ก็นั่ง อยู่ในห้องนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้เตรียมตัวนะครับ ออกไป ทำงานไลฟ์สดถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน นะครับ คืนนี้น้องต้นข้าวนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วนะ จังหวัดสมุทรสาคร วัดยกกระบัตรนะครับ คืนนี้ เอฟ ซี ติดตามรับชมไลฟ์สดได้เลยนะครับ ทางช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆ หรือ เอ่อผมก็ไม่รู้ว่าช่องน้องมาหรือเปล่านะนะครับ ถ้าถ้าถ้าช่องน้องมาก็มีช่องน้องนะ ถ้าไม่มาก็ช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ที่ได้ถ่าย น้องนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ